อาทิตย์ วันหยุดของคนหลายคนนะครับ ก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้หยุดงาน แต่ก็สามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้ นี่คือความแตกต่างที่สร้างสรรค์และน่ารักของมวลมนุษยชาติประมาณนี้นะครับ เกริ่นซะยาวโอเค วันนี้นึกขึ้นได้ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันขอตั้งชื่อเรื่องว่าเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ อันนี้เป็นคำหรือว่าอะไรที่ติดเรามาตลอดตั้งแต่เด็กนะครับ เรา สมัยก่อนเราจะชอบเห็นผู้ใหญ่ชอบพูดว่าอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ดูแลตัวเองนะลูก อันนั้นคือหนึ่งอีกหนึ่งก็คือเกิดแก่เจ็บและตายนะครับ มันจะต้องมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่เรามีโอกาสที่จะเจ็บไข้ แล้วก็มีอาการป่วยนะครับ แต่ลักษณะ